รวยจ้าโอ้โอ้โอ้รวยจ้า
มีตังไม่อ้องด้วย
รวยจ้า
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ Mister Suck HotHead นะครับ อยู่กับเกม Infestation The NewZ นะครับ วันนี้นะครับก็มาสู่ดักคนฟาร์มอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมี challenge พิเศษก็คือผมจะดักคนฟาร์มด้วยนี่เลย ปืนพกนะครับ ก็มาดูกันสิว่าผมเนี่ยจะใช้ปืนพกเนี่ยดักฟาร์มได้หรือเปล่า ก็ไปชมกันเลย มีคนมาแล้วนะครับ Surprise motherfucker เรียบร้อย โอ้ยเฮียเดี๋ยวโดนบอสตีตาย Surprise motherfucker ยูฮูยิงโชว์ด้วย อิ่มวะ เอ้ย ครั้งนี้ไม่อิ่มเท่าไหร่นะครับ แต่ก็คุ้มอยู่ ได้ฟาร์มัส ไม่ เขาเจ็บใจไม่ยอมออกวะ bye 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 คู่หู เอาออกไปแล้ว เอาบอสไปไหนวะ อย่าบอกนะเมื่อบอสโดนปืนพกกูยิงตายเฮียโอเคครับ เดี๋ยวผมออกก่อนดิสก่อน เข้ามาถึงก็เจอคนเลยนะครับ ไอ้เหี้ยเขามี snipe ชัวร์ไอ้สัตว์แล้วกูจะไปสู้ยังไงดูดิผมจะไปสู้เขายังไงเฮียมีปืนพกกระบอกเดียวเขาลงคนเดียววะแต่แต่เฮียนี่อิ่มมากเลยไอ้เฮียมันไม่มีสไนเหรอวะ มันอยู่ไหนแล้ววะ ถ้าใช้ปืนพกนี่ผมสู้เขาไม่ได้แน่ๆอยู่หลังอยู่หลังโล่นะครับพี่แม่งไม่ออกมาวะอุ้ยเฮียตรงนู้นมียิงอีกอ่าคราวนี้มึงอยู่ไม่สุขแล้วเอาดิสัตว์เชี่ยของบังยังไงไอสัตว์ยังไง ไอ้เหี้ยลูกกระสุนหมด แม่งเอ้ยเชี่ยมีตรงนู้นอีกสไน เพื่อนมันปะวะ น่าจะเพื่อนกันนะครับ แม่งไม่ยิงกัน แม่งไม่ยิงกันนะครับเพื่อนกัน โคตรเหี้ย โอ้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 ไหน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  โอ้ยเฮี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 ้ยโหสองฝั่งไอ้สัตว์ เรียบเก็บหนึ่ง เหลือสไนอีกตัวหนึ่งนะครับ มา เข้ามา โอ้โห เก็บตรงนี้ก่อนเอาให้อิ่มตรงนี้ก่อน ยังไงเพื่อน ไม่มีบังเกอร์ดิถ้ามีบังเกอร์ยังแม่งเอ้ยเฮียอะไรก็ดูติดขัดไปหมด เขามี snipe อ่ะผมอยู่ตรงนี้ ผมอยู่ตรงนี้นานไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเกิดแล้วเข้ามาช่วยเพื่อนเขา โอ้โห เรียบร้อย
ได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปวด และฉันจะอดทน แม้เธอขาดใจ
โจ๊กเกอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งฉันจะจำชื่อนายเอาไว้ รู้จักจอห์นวิกเปล่า ไม่รู้จักจอห์นวิกเหรอวะ Surprise motherfucker รู้จักจอห์นวิกว่าพวกปืนพกอะว่าไงคุณลุง อ้าวไปเลย <laughs> โอเครีบเจ็ดรีบดีดีกว่า ผมกำลังบ่นๆอยู่โอ้ยเชี่ยบอส กดให้สักแม็กหนึ่ง ผมกำลังบ่นๆอยู่เลยนะครับเมื่อกี้ว่า ไอ้เหี้ยดักตั้งนานทำไมแม่งไม่มีคนมาเลยวะสุดท้ายก็มาจนได้โอเคไปดีกว่า งั้นผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเห็นคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแบบสั้นๆนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะผมทำคลิปนี้นานมากเนื่องจากผมถูกเขาฆ่าตายบ่อยมากเพราะว่าเนื่องจากฝีมือผมมันไม่ค่อยมีใช่ไหมแล้วผมดันเอาแต่ปืนพกเข้าไปอย่างเงี้ยบางทีก็โดนเขาฆ่าตายมั่งยิงเขาไม่ตายมั่งกว่าจะได้คลิปนี้นะครับก็เป็นเวลานานพอสมควร ก็หวังว่าทุกคนคงชอบนะครับ แม้มันจะไม่สนุกหรือว่ามันอาจจะฆ่าคนได้ไม่เยอะนะครับแต่ผมก็ตั้งใจทำคลิปนี้นะครับด้วยความยากลำบาก สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์และ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับใครนะครับที่มีข้อเสนอแนะนะครับอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรใหม่ๆนะครับหรืออยากพูดคุยนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ